สวัสดีค่ะพระเจ้านะคะ วันนี้พระเจ้ามีโปรเจกต์งานดีๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เป็นงานออนไลน์ค่ะทำงานออนไลน์นะคะ ไม่ต้องเดินทางนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะเราเสี่ยงกับโควิดค่ะ ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ ท่านก็สามารถทำงานออนไลน์นี้ได้นะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้ชื่อว่า Millionaire Project ค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
บีนะคะวันนี้นะคะบีได้มาทำการตลาดออนไลน์นะคะ โดยที่ว่าเรามีแค่มือถือเครื่องเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ โดยที่เรานะคะเดินทางไปไหนก็ได้นะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่กำลังมองหาช่องทางรายได้ค่ะ โดยที่มีโปรเจกต์ Millionaire นะคะมาให้เราทำรายได้ด้วยนะคะ โดยที่ทำอยู่ที่บ้านได้ค่ะ
นี้ครับถ้าใครไม่มีมือถือเนี่ยโอ้โหถือว่าตกยุคเลยนะครับแล้วมือถือนี่ใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งครับนอกจากเล่นไลน์เล่นเฟซอะของผมนะเล่นไลน์เล่นเฟซก็จริงครับแต่ผมนะไปพบโครงการ Millionaire Project เออเนี่ยใช้ตัวนี้แหละครับในการทำนะเราก็กดไปครับเรียนรู้จากเพื่อนที่ก็มีประสบการณ์นะครับแล้วรายได้ก็เข้ามานะครับหลักพันเลยนะครับวันละพันสองพันเนี่ยนะใช้แล้วเห็นผลด้วยครับผมทำมาแล้ว
สวัสดีค่ะก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ออกมาบอกทุกคนว่า หนูชื่อเวนยูทำงานอยู่ที่เมืองไทย ก็ทำงานลูกประจำด้วย แล้วก็ทำงานออนไลน์นะคะ เพื่อๆคนที่ไม่มีงานคนที่ตกงานนะคะ ออนไลน์ต่อวันได้หลายพันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เชิญเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อเพนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนให้ร่วม Millionaire Project เราสามารถ สร้างรายได้โดยมีมือถือแค่เครื่องเดียว ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้าน ยิ่งสังคมทุกวันนี้อยู่แต่ในบ้านเพราะโควิดทำได้จริงค่ะ เพนลองมาแล้วไม่จกตา ติดต่อสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีโปรเจกต์ดีๆ มานำเสนอทุกท่านนะคะ นั่นก็คือ Millionaire Project ค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะที่ทุกคนสามารถที่จะทำรายได้แบบไร้ขีดจำกัด แค่เพียงมีมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ เราจะทำอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้ในช่วงภาวะวิกฤตอย่างนี้นะคะ ปกติเรามีรายได้หนึ่งช่องทางนั่นก็ถือว่าเรามีกระเป๋ารายได้หนึ่งกระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ถ้าเราอยากมีรายได้เป็นกระเป๋าที่สองเหรอคะ กระเป๋าที่สามเหรอคะ เราต้องรีบเข้ามาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้เลยนะคะ Millionaire Project รอท่านอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ